เส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการเกิดจากคุณจารุณีเห็นประกาศรับสมัครดาราหน้าใหม่ จากค่ายศรีบุญเรืองฟิล์ม เธอจึงส่งใบสมัครเข้าไปสมัครเผื่อว่าจะได้เป็นดารา ผลปรากฏว่าเธอได้รับการคัดเลือกให้มาแสดงเป็นตัวเอกของหนังเรื่อง สวัสดีคุณครูในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากผลงานการกำกับของพันคำ หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องที่สองกับบทนางเอกเต็มตัวในภาพยนตร์เรื่องรักแล้วรอหน่อย ซึ่งก็จะเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องวนารีแสดงคู่กับอาเอกสรพงษ์ชาตรี ผลงานเรื่องที่สามก็คือเรื่องครูขาหนูเหงา หลังจากนั้นคุณเปิ้ลก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่มาโด่งดังสุดๆกับภาพยนตร์เรื่องบ้านทรายทองในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กำกับการแสดงโดยคุณรุตรณภพแห่งบริษัทไฟสตาร์โปรดักชั่นแสดงร่วมกับคุณอาพอเจตแก่นเพชร หลังจากนั้นชื่อเสียงของคุณเปิ้ลจารุณีก็โด่งดังแบบฉุดไม่อยู่ สำหรับพระเอกที่คุณจารุณีแสดงด้วยบ่อยที่สุดก็คืออาเอกสรพงษ์ชาตรี คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ คุณทูลหิรัญทรัพย์ คุณจารุณีมีผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์มากกว่า สองร้อย เรื่อง ผลงานเรื่องล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็คือเรื่องปืนใหญ่จอมสลัด คุณเปิ้ลจารุณีก้าวเข้าสู่วงการละครเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กับละครเรื่องไฟเสน่หาทางช่องสาม หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานทางด้านละครออกมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันมีผลงานการแสดงละครมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง และความสามารถทางด้านการแสดงของคุณเปิ้ลจารุณีก็ทำให้เธอได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ขอยกตัวอย่างสักสามรางวัลนะครับ อย่างเช่น รางวัลสุวรรณหงส์ทองคำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากภาพยนตร์เรื่องช่างเขาเถอะ รางวัลสุวรรณหงส์ทองคำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากภาพยนตร์เรื่องสวัสดีไม้เรียว รางวัลพระสุรสวดีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากภาพยนตร์เรื่องปริศนานะครับ